ในโลกยุคปัจจุบันคงไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าประเทศจีนมีอิทธิพลอย่างมากในระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ เทคโนโลยี วัฒนธรรม หรือแม้กระทั่งภาษา ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับประเทศจีนมาอย่างยาวนาน เป็นบ้านพี่เมืองน้องที่มีการสนับสนุนและแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันมาโดยตลอด โรงเรียนภาษาและวัฒนธรรมก้าวหน้า อาจารย์ไหหยาง Jinbu Languages ในความควบคุมของกระทรวงศึกษาธิการ จัดตั้งขึ้นมาเพื่อพัฒนาระบบการศึกษาของไทย ทางด้านภาษาและวัฒนธรรมจีน เพื่อสร้างบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถทั้งด้านภาษาและวัฒนธรรม รวมทั้งด้านเศรษฐกิจและเทคโนโลยีของจีน เพื่อช่วยพัฒนาสังคมไทย โดยมุ่งให้เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ แลกเปลี่ยนและพัฒนาการจัดการเรียนการสอนภาษาและวัฒนธรรมจีน ตลอดจนส่งเสริมนักเรียนไทยไปศึกษาต่อในประเทศจีน โดยโรงเรียนดำเนินการ ห้า ภารกิจหลักดังนี้ หนึ่ง พัฒนาศักยภาพของบุคลากร ผู้สอนภาษาจีนในประเทศไทย สอง ดำเนินการเป็นองค์กรรับรองสมรรถนะบุคคลผู้สอนภาษาจีนของประเทศไทย สาม จัดการเรียนการสอนภาษาจีนด้วยหลักสูตรของโรงเรียนที่มีมาตรฐาน และการจัดการเรียนการสอนที่เป็นเลิศ สี่ ดำเนินการจัดสอบวัดระดับความรู้ภาษาจีน เอช เอส เค เอช เอส เค เค และ วาย ซี ที ห้า ส่งเสริมให้นักเรียนไทยได้ไปศึกษาต่อประเทศจีนในรูปแบบต่างๆ ด้วยความไว้วางใจจากหน่วยงานทั้งในประเทศไทยและประเทศจีน ทั้งภาครัฐและเอกชน ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน กระทรวงศึกษาธิการ หรือสช สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชน สถาบันขงจื๊อแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และ หก ศูนย์สอบ เอช เอส เค ย่อยในประเทศไทย สถาบันการศึกษารวมกว่า หนึ่งร้อย แห่ง จากทุกสังกัดการศึกษาทั่วประเทศไทย และรัฐบาลระดับมณฑลของประเทศจีน รวมทั้งมหาวิทยาลัยชั้นนำทั่วประเทศจีนกว่า หนึ่งร้อย แห่ง ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เราได้สร้างผลงานมากมายเป็นที่ประจักษ์ และเป็นที่ยอมรับทั้งในระดับชาติและนานาชาติ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดโอกาสให้ครูไปอบรมที่ประเทศจีน การอบรมออนไลน์ การเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ รวมทั้งการสร้างเครือข่ายเพื่อนครูเป็นต้น มากไปกว่านั้น เราดำเนินการประเมินสมรรถนะบุคคลผู้สอนภาษาจีน ในบทบาทการเป็นองค์กรรับรองสมรรถนะบุคคล สาขาอาชีพผู้สอนภาษาต่างประเทศ ภาษาจีน แห่งแรกและแห่งเดียวของประเทศไทย โดยมีคณะผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความรู้ความสามารถและผลงานระดับชาติ ที่ผ่านการประเมินรับรองตรงตามคุณสมบัติของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ องค์การมหาชน ซึ่งการประเมินรับรองดังกล่าวเป็นมาตรฐานระดับชาติของไทย Jinbu Languages จัดการเรียนการสอนภาษาและวัฒนธรรมจีนที่เป็นเลิศด้วยหลักสูตรที่มีคุณภาพ และมีลักษณะเฉพาะของโรงเรียนสำหรับผู้ที่เรียนทุกเพศทุกวัยอย่างครอบคลุมทุกสาขาอาชีพ โดยครูเจ้าของภาษา Jinbu Languages มีการจัดการแข่งขันระดับประเทศ เพื่อเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ Jinbu Languages เป็นศูนย์ทดสอบ เอส เอส เค ร่วมกับสถาบันขงจื้อแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และยังมีศูนย์สอบ เอส เอส เค ย่อยกระจายอยู่ทุกภูมิภาคทั่วประเทศ ดำเนินการจัดสอบวัดระดับความรู้ภาษาจีน เอส เอส เค และสอบวัดระดับทักษะการพูดภาษาจีน เอส เอส เค เค ให้กับผู้เรียนภาษาจีน ด้วยความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยชั้นนำทั่วประเทศจีนกว่า หนึ่งร้อย แห่ง เราได้รับโควตาในการจัดสรรทุนศึกษาต่อประเทศจีน จัดหานักเรียนที่มีความโดดเด่นให้กับมหาวิทยาลัยของจีน และให้บริการการศึกษาต่อประเทศจีนแบบครบวงจร Jinbu Languages ได้บรรลุเป้าหมายในการพัฒนาการเรียนการสอน และพัฒนาศักยภาพทางด้านภาษา และวัฒนธรรมจีนให้แก่บุคลากรและนักเรียนไทยตามที่วางแผนไว้ และเราจะมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับคุณภาพทางวิชาการ และการศึกษาของไทยสู่มาตรฐานสากล